วิธีการเพิ่มสิทธิ์แอดมินนะคะ ให้เข้าไปที่ Line Official Account ของเราค่ะ ให้กดไปที่คำว่าตั้งค่าค่ะ แล้วเลือกคำว่าสิทธิ์ค่ะ เมื่อเข้าคำว่าสิทธิ์แล้วให้กดคำว่าเพิ่มสมาชิกนะคะ จะมีให้เลือกทั้งหมดนะคะ 4 รูปแบบ ไม่ว่าจะเป็น Operator Operator ไม่มีสิทธิ์ Broadcast นะคะ Operator ไม่มีสิทธิ์ดูข้อมูลเชิงลึกนะคะ ก็สามารถเพิ่มสิทธิ์ได้ค่ะ แต่กรณีที่จะเป็นแอดมินนะคะ คือทำให้ได้เหมือนเราทุกอย่างเลยนะคะ ตั้งแต่การสร้างข้อความโพสต์นะคะ ข้อความแล้วก็โพสต์ที่ LINE Boom ข้อมูลเชิงลึก แก้ไขการตั้งค่าบัญชีนะคะ แล้วก็จัดการสมาชิกค่ะ ให้กดคำว่า LINE ได้เลยค่ะ เมื่อกดเรานะคะที่อยู่ใน LINE ของแชร์ค่ะ แบบนี้ค่ะ แต่ถ้าเราจะกดคำว่าออกสิทธิ์ค่ะ เราใช้คำว่าคัดลอกค่ะ อันนี้ค่ะจะไปวางได้เลยเช่นเดียวกันนะคะไปวางให้ใน LINE ก็ได้นะคะ แบบนี้ค่ะ พอเพื่อนกดเข้าไปแล้วนะคะ แอดมินที่ได้รับลิงก์ค่ะ เขาจะกดแล้วก็เชื่อมต่อบัญชีนะคะ
ไม่อยากพลาดเทคนิคดีๆ การเพิ่มยอดขายบนไลน์กด subscribe ไว้นะคะ